คนที่จะให้ข้อมูลกับเราค่ะ ขอต้อนรับรองศาสตราจารย์ ดร.บุษกร บินสันนะคะ ท่านได้สอนอยู่ที่คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ขอต้อนรับอาจารย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้เกริ่นนำแบบนี้ค่ะอาจารย์จากหนังสือเล่มนี้นะคะ ที่อาจารย์ใช้ชื่อเรื่องว่าดนตรีบำบัด น่าสนใจมากๆอาจารย์ เพราะว่าส่วนหนึ่งเราก็ศึกษาในศาสตร์ด้านนี้เหมือนกัน และที่สำคัญคือเราเป็นคนรักสุขภาพ และเรามองว่ามันมีการรักษาตัวเองด้วยหลากหลายวิธี อาจจะไม่ต้องพึ่งยาด้วย แต่ใช้ดนตรี วันนี้นาเลยมาขอข้อมูลอาจารย์บุษกรนะคะ ว่าอยากจะให้อาจารย์อธิบายนิดนึงคำว่าดนตรีบำบัดหมายถึงอะไรคะอาจารย์
ค่ะดนตรีบำบัดก็ตามตัวเลยนะคะก็คือดนตรี เราเข้าใจว่าดนตรีคืออะไรถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เสียงสูงต่ำที่ถูกร้อยเรียงโดยมนุษย์
ค่ะ
อย่างมีจุดหมายด้วยนะคะ
อ่าใช่
ค่ะไม่ใช่แบบร้อยเรียงแล้วแบบฟังไม่รู้เรื่องอันนั้นก็
ใช่มันไพเราะด้วย
ค่ะใช่ต้องมีความไพเราะเกิดจาก
ค่ะ
ความสะเทือนใจนะคะในแง่ความสุขก็ดีความทุกข์ก็ดี
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็กลั่นกรองมาเป็น การร้อยเรียงเสียงสูงต่ำเข้าด้วยกัน
ค่ะ
ผนวกกับจังหวะนะคะจะเป็นช้าก็ดีเร็วก็ดีนั่นคือดนตรี
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วบำบัดก็คือการทำให้ผ่อนคลาย
อืมใช
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นดนตรีบำบัดก็คือการใช้ดนตรีเพื่อช่วยในการผ่อนคลายทั้ง
่ ผ่อนคลาย
ทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์
อืมศาสตร์ตรงนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงฮะอาจารย์ คือถามอาจารย์รอบนอกอาจารย์บอกว่าดนตรีมันมีมาตั้งนานแล้วแล้วเราพวกเราเองเราก็ใช้ดนตรีบำบัดกันมานานแล้วแต่เราไม่รู้ตัว
ค่ะ
ใช่ไหมคะอาจารย์แล้วตรงนี้มันมาเป็นเรื่องเป็นราวมารวมขมวดเป็นดนตรีบำบัดมันมาได้ยังไงอาจารย์
ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะคะเรื่องดนตรีบำบัดเนี่ยมีมานานมากเลยเป็นพันๆปี
ค่ะ อ๋อ
นะคะ
ค่ะ
เรียกว่า ทั้งทางด้านตะวันตกก็ดีหรือทางฝั่ง ทวีปตะวันออกนี่ก็ดีนะคะ
ค่ะ
เราก็มีการใช้ดนตรีบำบัดโดยความเชื่อของคนในสมัยนู้นนะคะ
อืมค่ะ
เคยได้ยินไหมคะเรื่องผีฟ้าอย่างเนี้ย
เคยค่ะอาจารย์
นะคะโจรมวดอะไรจริงๆนี่ใกล้ๆบ้านเนี่ยก็คือของเราเนี่ยทางภาคอีสาน
อ่า ค่ะ
นะคะเราก็มีการทำพิธีกรรมที่เรียกว่าผีฟ้าเพื่อบำบัดผู้ที่เจ็บป่วยอันนี้ก็มีมานานแล้วนะคะอาจจะมีก่อนที่จะมีประเทศไทยซะด้วยซ้ำไป
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้น ดนตรีบำบัดเนี่ยแม้ในทางตะวันประเทศตะวันตกเองก็ดีอย่างเช่นชาวกรีกโบราณนะคะ
อืม
ก็จะมีแบบเรียกว่าบิดาทางการแพทย์ของเขาเลยนะคะ ฮิปโปเครติส
ค่ะ
ท่านก็นำผู้ป่วยที่มีความบกพร่องทางสมอง เข้าไปในโบสถ์
ค่ะ
เพื่อไปฟังดนตรีในโบสถ์
ค่ะ
ผลปรากฏว่า ผู้ป่วยของท่านเนี่ยก็มี การบรรเทาลง เรื่องความเจ็บป่วยทางสมอง
ค่ะ
ที่เกิดขึ้น นะคะ ลดน้อยลง
อ๋อ
อันนี้เป็นความมหัศจรรย์ของดนตรี
อ๋ออ๋อ ค่ะ
นี่คือในสมัยโบราณ
แต่อาจารย์บอกว่าต้องมีความเชื่อด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะคือถ้าคนที่ป่วยคนนั้นไม่เชื่อว่าดนตรีสามารถที่จะทำให้เราผ่อนคลายได้ เขาก็จะไม่หายจากการเจ็บป่วย
ค่ะ
อ๋อ
ก็เทพของชาวกรีกโบราณก็อพอลโลนะคะ
ค่ะค่ะ
ท่านก็เป็นเทพทางด้านดนตรี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้นั่นแหละความเชื่อของเขามีอยู่แล้วนะคะผนวกกับความศรัทธาในตัวหมอเองอย่างนี้นะคะเมื่อเข้าไปในโบสถ์ฟังเสียงแล้วจินตนาการว่าพระเจ้าเนี่ยได้มาช่วยนะคะทำให้เขาเนี่ยได้หาย
อืม ค่ะ อืม
เขาก็บรรเทาลง อย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าพูดถึงว่าแล้วดนตรีบำบัดเนี่ย มันช่วยอย่างไรจริงๆในตัวของมันเองนะคะ คุณนาต้องทราบว่าจริงๆดนตรีเนี่ยนะเป็นพลังงานรูปหนึ่งนะคะ
อืมค่ะ
เป็นพลังงานเสียง นะ เรียกว่า เรามนุษย์เราเนี่ยนำพลังงานเสียงเนี่ยมาใช้เมื่อวิทยาศาสตร์ของโลกนี้เจริญรุ่งเรืองขึ้น
ค่ะ
นะคะเช่นอัลตราซาวด์เนี่ยไปตรวจดูซิว่าบุตรในท้องเนี่ยนะเป็นยังไงรูปร่างเป็นยังไงเคยได้ยินใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ อ่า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  ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หรือแม้แต่ใช้ในการที่จะสลายนิ่วอย่างเงี้ยเป็นต้นพลังงานเสียงเนี่ยช่วยได้ใช่ไหมคะเพราะนั้นจะเห็นได้ว่าเสียงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีตัวตนเป็นพลังงานประเภทหนึ่ง
อืม ค่ะ
ก็ไม่น่าแปลกเลยว่าเราสามารถนำพลังงานประเภทนี้มาใช้ เพื่อช่วยในหลายๆด้านในวิถีของมนุษย์ในการดำรงชีวิตอยู่
อืม ค่ะ
นะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆคุณนาเคยขึ้นรถเมล์ไหมต้องถามก่อน
เคยเคยค่ะอาจารย์เคย
เคยขึ้นไหม เวลารถเมล์แน่นๆนะคะโอ้โหบางทีนะลงมาโหนตรงบันไดอย่างเงี้ยนะคะ
<laughs> ค่ะ อ่า
เวลาขึ้นไปปั๊บเนี่ยมันมีเสียงดนตรีเกิดขึ้นคุณนารู้สึกยังไงคะ
มันก็
มีเสียงดนตรีในนั้นเนี่ยมันก็ช่วยให้
มันก็ทำให้ไม่เหนื่อย
ใช่ไหมคะ
มันก็หายเหนื่อยได้
ใช่แล้วบังเอิญเป็นเสียงที่เราชอบด้วยเป็นเพลงที่เพลงโปรดของเรา
อ่า ค่ะ
ขึ้นมาเขายังชั่วหน่อยใช่ไหมคะมีความรู้สึกอย่างนั้น
พอยังชั่วอ่าใช่ ใช่ค่ะ
ก็อารมณ์ดีอย่างนี้นะคะเราเห็นได้ง่ายๆเพราะฉะนั้น
อืม
ดนตรีเนี่ยมีส่วนช่วยมนุษย์เนี่ยในหลายๆด้านด้วยกัน
ค่ะก็เรียกว่าถ้าเกิดว่าเกิดความเครียดเล็กๆน้อยๆกับตัวเราซึ่งไม่ได้เจ็บป่วยไม่ได้เจ็บปวดอะไรมากมายเนี่ยเราก็สามารถที่จะฟังเพลงและทำให้ผ่อนคลายได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าในกรณีที่ต้องบอกว่าหลายๆคน เกิดมาพูดไม่ได้เลยอาจารย์
อืม
พิกลพิการนะคะเราบอกว่าหลายๆคนเกิดปัญหาตรงนี้นาก็เคยได้ยินมาเหมือนกันว่า
ค่ะ
เขาดนตรีอ่ะเขาสามารถทำให้คนที่ไม่เคยเกิดมาไม่เคยมีเสียงออกจากลำคอเลย แต่พอใช้วิธีใช้ดนตรีมาบำบัดเขาสามารถพูดมีเสียงได้
ใช่ค่ะอันนี้มีตัวอย่าง
มันเพราะอะไรใช่ไหมอาจารย์นะสงสัยมันเพราะอะไรอ่ะ
ก็จะเล่าให้ฟังนะคะก็เป็น
ค่ะ
เป็นเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกันคือมีความสนใจร่วมกันเราก็มาแบ่งปันความรู้กันเพื่อนเนี่ยอยู่ที่แถบสแกนดิเนเวียนนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
ท่านก็เป็นนักดนตรีบำบัดก็เป็นอาจารย์เหมือนกันเป็น professor ในมหาวิทยาลัยนะคะท่านก็
ค่ะ อ่า
เล่าให้ฟังว่าโอ้สมัยก่อนนะ มีเด็กที่พูดไม่ได้เขาเรียก mutism
อืม
นะคะแล้วก็มีอาการร่วมด้วยก็คือมีอาการซึมเศร้า
ค่ะ
นะคะ ทางพ่อแม่ผู้ปกครองก็เชิญ เพื่อนคนนี้นะคะไปรักษาเพื่อนก็ พอเจอก็ไม่เอาแล้วไม่พูดด้วยแม้แต่ hello เนี่ยก็ไม่พูดคือหลบ
อืม
พอเจอทีไรก็หลบทุกทีทีนี้เพื่อนทำยังไงเพื่อนก็เล่าให้ฟังนะคะก็บอกว่า
ค่ะ
เนี่ยแหละแค่ ไปนั่งที่เปียโนแล้วชวนมานั่งด้วยกันแล้วไม่ต้องพูด แล้วก็เอานิ้วจิ้ม
<laughs>
นะคะแล้วก็หันไปยิ้ม
ค่ะ
นะคะ เขาก็เริ่มแล้วเอานิ้วจิ้มแล้วก็ยิ้มตอบ นี่ก็คือภาษาเหมือนกัน
ก็คือ
คือเป็นการสื่อสารกัน
สื่อสารผ่านเสียง
ใช่ค่ะผ่านเสียงนะคะทีนี้เขาก็ใช้ขั้นตอนสร้างความคุ้นเคยระหว่างผู้บำบัดกับผู้ถูกบำบัดซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการบำบัดนะคะด้วยดนตรีเนี่ย
อ๋อ ค่ะอ่า ค่ะ
เมื่อเด็กคนนั้นเนี่ยมีความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วผ่านเสียงดนตรีแล้วเนี่ยเขาก็ใช้ วิธีการนะคะ
อืม
ที่จะทำยังไงจะให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะเปล่งเสียงออกมาได้โดยไม่รู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยถูกบำบัดอยู่
ค่ะ
นะคะ เพื่อนคนนี้ก็ เอานิ้วจิ้มนะเป็นเสียงอาจจะ ดาดาดา
อ่า
ให้
อ่า
แล้วเด็กคนนี้ก็ จิ้มเต้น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  ให้
อ๋อเขาก็ขยับปากตาม
ใช่ค่ะแต่ไม่มีเสียงนะคะอย่างเงี้ย
แต่ว่าโน้ตที่เขากดไปมันอาจจะคนละคีย์กันไม่เป็นไรแต่เอาเสียงเนี่ย
กดคนละคีย์ค่ะคนละคีย์แต่ว่า แล้วกดเท่ากันอย่างเงี้ย1 2 3
ค่ะ
1 2 3อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็หายแล้วก็อายอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งทำอย่างเงี้ยบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าเด็กคนนี้ร้องเพลงได้